ขอบคุณลูกค้าหน้าร้านค่ะ อันนี้อีกชุดหนึ่งค่ะ เหมาสามชุดสี่ชุดนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ เห็นไหมแขนยาวน้องก็มีนะคะ แต่ว่าปกติไม่ค่อยได้รีวิวเยอะเนื่องจากว่าแขนยาวมีน้อยค่ะ ขายตัวละ สองพันเก้าร้อย สำหรับแขนยาวนะคะผ้าถุงผืนละ พันสามร้อย ค่ะ แต่ว่าลูกค้าก็คือได้สวยเบอร์นี้ เหมือนกับว่าเราอะได้ชุด เจ็ดแปดพันใส่เลยนะคะ นี้งามเลย ขอบคุณลูกค้าหน้าร้านนะคะ สวยเลยค่ะ ชุดนี้เสื้อ สองพันเก้าร้อย ผ้าถุงพันสาม สี่พันกว่าบาท งามเบอร์นี้ไม่ใช่ชุด เจ็ดแปดพัน ไม่ใช่ชุดละหมื่นนะคะ ชุดนี้ สี่พัน กว่าบาทเองค่ะ สวยเบอร์นี้เลย พี่เวลาอายุเท่าไหร่แล้วนะคะปีนี้
เจ็ดสิบสอง
เห็นไหมเจ็ดสิบสองแล้วไง เจ็ดสิบสองแล้วยังสวยอยู่นะคะ ขอโทษอย่างนี้เลย เวลาเราไปไหนมาไหนมันไม่ได้เชิดหน้าชูตาเรานะคะ เชิดหน้าชูตาลูกเราค่ะ เพราะว่าเราแต่งตัวดีลูกเราก็มีหน้ามีตา เขาก็บอกว่าลูกบ้านนี้ดูแลแม่ดีแม่ยังสวยอยู่เบอร์นี้นะคะ แล้วก็มองว่าเราทันสมัยเราสวยเราเลิศ ความสุขความสุขของผู้หญิงเราขอบคุณพี่วราค่ะ เป็นนางแบบกิตติมศักดิ์ให้น้องขอบคุณค่ะ